รถเข้าใหม่ขายได้ขายครับ ไม่ใช่เข้าใหม่อย่างเดียวนะ มันคือรถใหม่ป้ายแดงด้วย ฝั่งซ้ายผมครับ Alphard รุ่น สามสิบ ที่หาโคตรยากเพราะว่า discontinue ไปแล้ว ฝั่งขวาครับ เป็น Toyota Alphard รุ่น สี่สิบ ที่รุ่นใหม่หาก็ยากตอนนี้ต้อง resale มานะฮะ ฝั่งซ้ายครับ ราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท มาเจอจัดจบกับเราได้เลยพร้อมชุดแต่ง Modellista พร้อม warranty สาม ปี ห้าหมื่น กิโล เช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลที่ศูนย์ Toyota ในเครือของพวกเราครับ ขับเข้าไปไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ส่วนคันนี้ครับสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น One Price Policy ครับ ถ้าเอาชุดแต่งบวกเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทครับ ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้นะฮะ และเราให้มาตรฐานในการใช้รถแบบซื้อรถโตโยต้ากับเราเข้าศูนย์โตโยต้าได้ครับ maintenance สาม ปี ห้าหมื่น กิโลไม่มีค่าใช้จ่าย แค่นำการ์ดไปแปะแล้วกลับบ้านได้เลยนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และ warranty สาม ปี ห้าหมื่น กิโลเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆและมีการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เหมือนกัน มาเจอจ่าจบของเราครับ ถึงแล้วว่าเราจะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่เราคือที่สุดครับ มีไม่เยอะเติมไม่พักส่งไม่หยุดกับ สามร้อย Garagelife Showroom ครับ